วันนี้เฮาสิมาเรียนรู้ดูเห็ดถั่วว่าเป็นจั่งใดพี่น้อง อันนี้คือดอกน้อยของเขา นี่คือดอกใหญ่จ้ะ เราสิออกมาให้เบิ่งคักๆนะพี่น้องว่ามันเป็นแบบใดเด้อจ้ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอหาอันงามๆกันจ้ะ เรียนรู้ดอกเห็ดถั่วกันเด้อจ้า พี่น้องจ้า นี่คือเห็ดถั่วจ้ะ เบิ่งเห็ดถั่ว ลักษณะของเขาใกล้ๆเด้อพี่น้องนี่ สิเป็นขนแบบนี้จ้ะ นี่ ลูบออกได้จ้ะ เห็ดถั่ว เวลาเฮาไปกินก็ไปล้างลูบออกแบบนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ สิขาวจ้ะ นี่ดอกส่ำนี้กินได้จ้ะ แต่ถ้าลูบเบิ่งข้างในของเขาพี่น้อง ขาวจั๊วะ คือเห็ดฟางบ้านเฮาจ้ะ นี่จ้ะ นี่ จะคือเห็ดฟางบ้านเฮา ขาวจั๊วะแบบนี้กินได้เด้อพี่น้องจ้ะ อันนี้ดอกน้อยของเขา นี่จ้ะ ลักษณะเห็ดถั่วนะพี่น้องจ้ะ นี่ลูบขึ้นสิออกเลยจ้ะ เวลาทำความสะอาดก็ลูบแบบนี้พี่น้อง แล้วก็กินได้ เบิ่งละดอกแก่ของเขาแล้วเป็นแบบใด ลักษณะแบบใดที่กินบ่ได้เด้อพี่น้องจ้ะ มาเบิ่งอีกแก่บ่ นี่ลักษณะดอกแก่พี่น้องจ้านี่ ถ้าข้างในเป็นดำแบบนี้นะพี่น้อง เป็นข้างในดำแบบนี้ บ่กินกันนะจ๊ะพี่น้องจ้า หมึกดำแบบนี้บ่กินนะจ๊ะ คือดอกแก่ของเขา ดอกแก่ของเขาดำนี่สิเป็นหมึก หมึกสิมีพิษเด้อพี่น้องจ้านี่ ถ้าลักษณะข้างในดำอันนี้บ่สมควรเก็บมากินเด้อจ้ะ นี่ ต้องขาวแบบนี้เด้อพี่น้อง ขาวอวบแบบนี้กินได้จ้ะ นี่จ้ะ นี่คือเห็ดถั่วเด้อพี่น้องจ้ะ เห็ดถั่วนี่ก็มีประโยชน์ทางอาหารหลายอยู่พี่น้องจ้า นี่ ประโยชน์ของเขาเดี๋ยวสิเขียนไว้ใต้คลิปนะพี่น้องนะ สรรพคุณของเขานะพี่น้องจ้า นี่ ข้างในต้องขาวแบบนี้จะกินได้ ถ้าเกิดข้างในดำแบบนี้ บ่ควรเก็บมากินนะจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดถั่วนี่เขาสิเจริญเติบโตเร็วมากจ้ะ แป๊บเดียวเขาสิแก่เลยจ้ะพี่น้อง เขาก็สิขึ้นตามซุ่มๆจักหน่อยจ้ะพี่น้อง แล้วเขาจะขึ้นตามช่วงเดือนตุลาจ้ะ กลางๆตุลาพี่น้องจ้ะ นี่คือเห็ดผึ้งขาลายหมวกเด้อพี่น้องจ้ะ นี่ นี่ เห็ดผึ้งขาลายชนิดหนึ่ง แต่ดอกนี่ขาสิบ่ออกดำ เพราะมันกำลังอ่อนอยู่พี่น้องจ้ะ ถ้าแก่แล้วขาเขาสิดำจักหน่อยจ้ะ นี่คือเห็ดผึ้งขาลาย กินได้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งขาลายสิออกในเดือน น้องดอกแก่ ออกในเดือน Oktober พี่น้อง เดือนตุลาจ้ะ ขึ้นในสนามหญ้าพี่น้องจ้ะ นี่ ถ้าแก่จักหน่อยขาเขาจะออกเป็นดำๆลายๆแบบนี้จ้ะ นี่คือเห็ดผึ้งขาลายหมวกสีดำจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่ เวลาเห็ดชนิดนี้ ถ้าเอาไปทำความ ไปกินพี่น้อง ไปขูดขาเขาออกเด้อพี่น้องจ้า นี่ ขาวๆอวบๆนี่ เอาเบิ่ง เบิ่งอีกอันหนึ่ง อันนี้กำลังอ่อนๆเลยจ้ะ ขาเขาจะเป็นจุดดำๆแบบนี้จ้ะพี่น้อง เป็นเห็ดผึ้งขาลาย เห็ดชนิดนี้กินได้จ้ะ มักขึ้นในป่าหญ้าพี่น้องจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายนี่สิมักขึ้นในช่วงเดือนตุลาพี่น้องจ๋า ขึ้นในป่าสนามหญ้าจ้ะ หลาย แล้วมันชอบสิขึ้นกับต้น บ้านเฮาเอิ้นต้นยูคาลิปตัสเปล่า ไม่แน่ใจจ้ะ เห็ดผึ้งขาลายหมวกสีดำนะจ๊ะเนี่ย กินได้จ้ะพี่น้อง